สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิม ขอเสนอ ประวัติหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชัยนาทนะครับ ประดิษฐ์เป็นพระประธานในพระวิหารเชิงเขาวัดธรรมมูลวรวิหาร ตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นศิลปะประยุกต์ช่างสมัยเชียงแสนตอนปลายถึงสุโขทัยตอนต้น ผสมกับสมัยอยุธยานะครับ มีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ประทับยืนบนฐานดอกบัวนะครับ พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ สูงประมาณ สี่จุดห้า เมตร กลางพระหัตถ์มีรอยธรรมจักรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้ว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพระพุทธรูปองค์นี้นะครับประวัติหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารนี่ไม่พบหลักฐานทางประวัติอย่างแน่ชัดนะครับ มีเพียงตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า มีผู้พบพระพุทธรูปลอยตามแม่น้ำเจ้าพระยามาสามองค์ คือหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรวิหารฉะเชิงเทราหลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม และก็หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหาร จังหวัดชัยนาทนะครับ บ้างก็กล่าวว่ามีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งคือ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐมนะครับ ลอยตามมาด้วย แต่สำหรับหลวงพ่อธรรมจักรเมื่อลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดธรรมมูลวรวิหารแล้ว ปรากฏว่าได้ลอยวนเวียนอยู่บริเวณหน้าวัดแห่งนี้ พระภิกษุและชาวบ้านจึงได้พร้อมใจกันอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัด โดยนำเชือกพร้อมด้ายสายสิญจน์ผูกกับพระพุทธรูป แต่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ กระทั่งตกเย็นจึงแยกย้ายกันกลับ โดยวางแผนมาดึงในวันรุ่งขึ้น พอถึงวันรุ่งขึ้นชาวบ้านต่างหาพระพุทธรูป แต่ไม่พบนะครับ ต่างคิดว่าพระพุทธรูปได้หลุดลอยน้ำไปแล้ว จึงแยกย้ายกันกลับ ปรากฏว่าในขณะนั้นได้มีผู้พบเห็นพระพุทธรูป องค์ที่ลอยน้ำมานั้นได้ประดิษฐาน ปิดทางเข้าประตูพระวิหารวัดธรรมมูลวรวิหาร เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง จึงได้เรียกชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างให้มาดู ชาวบ้านจึงได้ร่วมแรงร่วมใจ ก่อสร้างต่อเติมพระวิหารออกมาอีกช่วงหนึ่ง รวมเป็นสามช่วงจากคำบอกเล่า เมื่อองค์หลวงพ่อธรรมจักรประดิษฐานอยู่ได้สามวัน ก็ได้หายไปจากพระวิหาร และกลับมาประดิษฐานดังเดิมโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งมีโคลนและจอกแหนติดเปื้อนมาด้วย ชาวบ้านจึงได้นำโซ่มาผูกล่ามไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้องค์พระธรรมจักรหายไปอีกนะครับ ต่อมามีคนต่างถิ่นล่องแพมาจากทางเหนือ เพื่อตามหาพระพุทธรูป เมื่อมาถึงท่าน้ำหน้าวัด ธรรมมูลวรวิหาร ได้พบพระพุทธรูปที่ตามหาอยู่ ขณะนั้นพบค่ำ ชายผู้นั้นจึงได้ขออาศัยอยู่ที่วัด เพื่อรอเวลาอัญเชิญหลวงพ่อธรรมจักรกลับณวัดแห่งเดิม ชายคนนั้นได้ฝันว่า หลวงพ่อไม่ขอกลับไปด้วย จะขออยู่ที่วัดธรรมมูลแห่งนี้ ครั้นรุ่งเช้าจึงได้ ลาท่านสมภารเดินทางกลับ และได้ขอถอดเอาจักรที่กลางฝ่ามือ องค์หลวงพ่อธรรมจักรกลับ นับตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อ นับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อธรรมจักร ก็ไม่หายไปไหนอีก ชาวบ้านจึงได้ นำโซ่ที่ล่ามออก และได้ร่วมกันสร้างจักรใหม่ พร้อมทั้งจัดมีงานสมโภชต่อเนื่องทุกปีจนถึงปัจจุบัน ใน สมัยรศร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า และร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงเสด็จมาสักการะหลวงพ่อธรรมจักรถึงสามครั้ง ทั้งมีข้อความปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์ประพาสต้นของพระพุทธเจ้าหลวง ว่าพระองค์ได้มีพระราชหัตถเลขา ฉบับที่แปด เดือนตุลาคมพศ รศหนึ่งร้อยยี่สิบถึงพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทววงศ์วโรปการ ความว่า เวลาเช้าสามโมงเศษถึงวัดธรรมมูล ขึ้นเขามีราษฎรอยู่มาก พระวิหารใหญ่หลังคาพังทลายลงทั้งแถบ จำเป็นต้องปฏิสังขรณ์เมื่อนมัสการพระ แจกเสมาราษฎรแล้วลงเรือเดินทางต่อมาอีก ส่วนพระราชหัตถเลขาฉบับลงวันที่ เก้า สิงหา ลศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทรงบันทึกว่าบ่ายสองโมงได้ออกเรือแวะที่โรงทหาร ขึ้นตรวจแถวกลับจากโรงทหารขึ้นมาถึงเขาธรรมมูลสี่โมงครึ่ง เข้าไปถ่ายรูปที่หาดตรงข้ามจนเย็น จึงเข้าเลี่ยรายปฏิสังขรณ์ศาลาและพระวิหารขึ้นใหม่ อันหนึ่งในการที่พระบาทสมเด็จพระจุลกะพระ อันหนึ่งในการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมานั้น สันนิษฐานว่าสมเด็จพระศรี พัชรินทราบรมราช บรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงตามเสด็จมาด้วย ได้พบแผ่นจารึกหินอ่อนที่ด้านบนเสา ต้นกลางของซุ้มบันได ที่ติดกับลานพระวิหาร หลวงพ่อธรรมจักร จารึกเกี่ยวกับวันเดือนปี และบุคคลที่บริจาคโดยปรากฏเป็นพระนามแรก ทรงบริจาคเงินจำนวน สองร้อย บาท บุคคลที่สำคัญอีกท่านหนึ่งได้ตามเสด็จมา นมัสการคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยมีพระนิพนธ์ไว้ในหนังสือสารสมเด็จ ลงวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองสี่แปดหนึ่ง เป็นลายพระหัตถ์ที่ทรงมี ถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยา นริศรานุวัติวงศ์ ความตอนหนึ่งว่า เมื่อปีแรกหม่อมฉันเป็นเสนาบดี กระทรวงมหาดไทยในปี พ.ศ. สองสี่ห้าสาม ขึ้นไปตรวจราชการหัวเมืองเหนือ เมื่อฤดูน้ำ ได้พระราชทานกฐินทอดไป ที่วัดธรรมามูลด้วย หม่อมฉันได้พักแรมอยู่ที่ชัยนาท รุ่งเช้าออกจากเมืองชัยนาท ขึ้นไปบนเขาธรรมมูล วัดธรรมมูลวรวิหาร มีการจัดงานประเพณีนมัสการปิดทองหลวงพ่อ ธรรมจักรอันเป็นงานประจำปี โดยทางวัดได้กำหนดขึ้นปีละสองครั้ง คือในเดือนหก ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ค่ำ และในเดือน สิบเอ็ด ระหว่างวันแรม สี่ถึงแปด ค่ำ รวมครั้งละห้าวันห้าคืน ในงานมีมหรสพสมโภชตามประเพณี นิยมทั่วไปในอดีตเมื่อมีงานประเพณีนมัสการปิดทองคราวใด จะต้องมีงานแข่งเรือในลำน้ำหน้าวัดด้วย แต่ประเพณีนี้ได้ล้มเลิกไปเมื่อปีพ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า นอกจากนี้ทุกวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ทางวัดได้จัดให้มีงานประเพณีตักบาตรเทโวอีกด้วย วัดธรรมมูลวรวิหารสร้างอยู่บนไหล่เขาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เขตอำเภอเมืองชัยนาท เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น เป็นวัดที่กษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัย พระร่วง หรือพระมหาธรรมราชาเป็นผู้สร้าง มีหลักฐานคือ พระพุทธรูปบูชาบรรจุอยู่ในองค์พระเจดีย์ที่พังลงมา และพระเครื่องเป็นพระร่วงเป็นจำนวนมาก อีกอย่างหนึ่งมีใบเสมาคู่ เป็นศิลปะสมัยอยุธยาเป็นหลักฐาน สำหรับพระพุทธรูปนั้นเป็นศิลปะสมัยสุโขทัย ซึ่งผู้สร้างวัดได้นำมาประดิษฐานไว้ในทะเบียนวัดโดยระบุประมาณ พ.ศ. สองหนึ่งสองศูนย์ เป็นปีที่สร้างวัด กำหนดให้เพื่อความสมบูรณ์ เดิมวัดนี้ตั้งอยู่บนที่ราบตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบัน เมื่อแม่น้ำได้เซาะตลิ่งพังเข้ามาจึงย้ายเสนาสนะมาจัดสร้างขึ้นบนไหล่เขา อันเป็นที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดธรรมมูล ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปใช้ในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เคยเสด็จประพาส รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถยังได้เสด็จมานมัสการหลวงพ่อธรรมจักรที่วัดแห่งนี้ด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหาร จังหวัดชัยนาทนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า พุทธังเมตานะชาลีติ ธัมมังเมตานะชาลีติ สังฆังเมตานะชาลีตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลกันนะครับ อันนี้หน้ากล่องจะเขียนว่า พระผงมหามงคลมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ วัดธรรมมูลวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ด้านในเป็นพระผงนะครับ อันนี้เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อธรรมจักรยืนอยู่นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ นี่คือธรรมจักรที่อยู่กลางฝ่ามือนะครับ เป็นพระสี่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหลังก็จะมียัน มีเขียนว่าวัดธรรมมูลวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ ขอบข้างก็จะเป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ ถ้าสนใจ ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ